กเธออยู่แต่ฉันไม่อยากจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้
ได้ยินไหม
ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู
คอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิด ดู
หวังเพียงเธอจะรู้ สักวันหนึ่ง ทั้งที่ฉันก็รัก
ทั้งที่ฉันก็รู้สึก
ทั้งที่ฉันก็รู้สึก แต่ส่วนลึกข้างในยังไม่ กล้า
ทุกครั้งที่เราพบ
ทุกครั้งที่เราพบกัน
เห็นแวบๆได้ไหมแวบๆให้เขารู้ว่าแบบ
ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันใจเฉยรู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน
ได้ยินไหม
ได้ยินไหม หัวใจฉัน
มันกำลังบอกรั
มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อยากจะเปิดเผยใจออกไป
ก
ให้ใครได้รู้
ได้ยินไหม
ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู หวังเพียงเธอจะรู้ สักวันหนึ่ง
มีใคร request เพลงอะไรมาไหม เพราะสุดๆเดี๋ยวหนูเพราะสุดๆ
ขอบคุณครับ
<laughs> เอา
เพิร์ดยา
เร็วขอบคุณนี่เอาขอบอกร้องเพลงเพราะสุดๆเร็ว
ขอบคุณแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เขินนะ
ดีครับ
ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อยากจะเปิดเผยใจ
ออกไป
ออกไป ให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู
นักร้องวะเนี่ย
หวังเพียงเธอจะรู้ ว่าคนคนนี้รักเธออยู่ได้ไหมขอให้เธอรู้
คนคนนี้รักเธอ ดีครับ
สักวันหนึ่ง
มีใครอยากได้เพลงไหนไหม วันนี้เหมือนจะเจอพี่เพิร์ธที่วัฒนาแฟร์อ๋อ
ที่ไหน
FC
สวัสดีครับ
ที่งานวัฒนาแฟร์
ไปวัฒนาแฟร์มา
วัด
เดี๋ยวไปงานวัฒนามา
มัดจุกน่ารัก <laughs> ขอบคุณครับ
Please
กินมาม่าเสร็จยังเนี่ยฮะ
เพลงนี้พอเพลงอะไรอ่ะ คุณปะ
มันก็ มันแค่คล้ายๆเพลงนั้น
เอามันแค่คล้ายๆเหรอ
ที่มัดจุกเพราะ ไปงานวัฒนาแฟร์ร้อนมากครับก็เลย ผมพังหมดก็เลยมัดจุก เนี่ย เขาบอกมัดจุกแล้วหัวเถิกจริงไหม
จริง
เหรอ ตายละ
ไม่เป็นไรก็ปลูกไปพร้อมกับพ่อมา
บูลลี่ นี่ทุกคนนะครับ สวัสดีเบล
อันนี้เพื่อน
สวัสดีมูมิ มิมิ เอาภูก็อยู่เหรอสวัสดีจ้า
กรุณากด
เพลงอะไรอ่ะ
ปลดล็อก
อันนี้เพลงอะไร
เพลงอะไรไม่รู้
เจ้าเพลงอะไร
หืม เพลงของมิวอ่ะชื่ออะไรนะ
ในวันนี้ไม่ปีที่แล้วเหรอ ตายละ ตายละจะร้องไห้ไหมเนี่ย
ไม่มีอีกแล้วและต่อให้ฉันขอร้องเท่าไร
เธอคงไม่กลับ
เธอคงไม่กลับมาหา คนที่ไล่เธอไป
จริงเหรอ ฉันไม่กลับมาคนที่ไล่เธอไปแล้ว
แต่เธอรู้ว่าอยู่ไม่ไหว กว่าจะรู้ตัวสาย
ทำไมเลือกเพลงนี้นะ
กว่าจะเข้าใจ
เธอก็เดินไป
เธอก็เดินไป
เธอไม่รอแล้ว
เธอไม่รอแล้วหยุดก่อนฉันขอโทษที่โง่ไปฉันขอโทษที่ไล่เธอไป
อันนี้คีย์ผู้หญิงเหรอหรือว่าคีย์มิว
ช่วยกลับมาอยู่ตรงนี้ผู้หญิง
เพราะว่าสูง
แต่ก็รู้อยู่ มันคงสายไป กับคำว่าเสียใจ ผ่านมาตั้งนานทำให้เธอเข้าใจ
มีน้ำไหม น้ำหมด
ใน
ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วคือวันที่เรานั้นเลิกกันตอนนั้นฉันคิดว่ามันคงดีเธอไม่มีเธอ
วัน คิดว่ามัน
แต่
แต่วันนี้
วันนี้ไม่มีอีกแล้วและต่อให้ฉันขอร้องเท่าไร
มี เธอ เธอ
เธอคงไม่กลับมาหา
คงไม่กลับ
คนที่ไล่เธอไป เปลี่ยนเป็น
ไปแล้ว สวัสดีพี่มิมี่ครับสวัสดีครับไม่เจอนานเลย ทำไมพี่ ผมครับ อะไรเนี่ยชมกันกลางไลฟ์เขินเลย
เช็คผมด่วน เช็คผมด่วนชอบด่วน
เพลงอะไร มีสังกัดไหมครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับ
แอบยิ้มเมื่อเธอดีใจ
เฮ้ยเพราะเพลงนี้
แอบทุกข์เมื่อเธอเสียใจ
นี่นะ พี่สาวร้องนะพี่สาวร้อง
หัวเราะและร้องไห้ ไปกับเธอทุกครั้ง แม้เธอจะไม่หันมาฉันยัง
ไม่ต้องปิดหน้า
เฝ้า มองทุกวัน ได้เฝ้าดูห่างๆมันก็ยังพอใจ ไม่หวังให้เธอมีใจ
ไม่ว่าเธอสิ
รู้ว่าเธอมีใคร
สวัสดีครับ
ไม่หวังยืนไกลๆไม่ต้องการรับพ
เพราะมากเพลงนี้
บ
เลือกเพลงดี
ยืนอยู่บนพื้นดิน
อ่ะ ฟัง
พื้นเดียวกับ
เธอก็พอ
เธอก็พอฉันก็มีความสุข อยู่กับฝันของฉันเท่านี้
ไปพร้อมกัน
อยู่นอกสายตา
ของเธอตั้งไกล
ของเธอ ฉันนั้นก็ทำได้ แค่มองจากตรงนี้
แค่มอง
แต่ฉันยังรอสักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้
แค่สักวินา
สักวินาที
ที
เธอเห็นฉันคนนี้
ในสายตา
ในสายตา
ซันสวัสดีจ้ะ พี่เตรียมสวัสดีครับเอ้ยพี่เตรียมเข้ามาพร้อมซันเลย
และแม้ว่านานเพียงใด
พอดี
และแม้ว่าไกลเป็นนาน
พี่สาว ร้องเพลงก็เลยไลฟ์
ยังเฝ้ารอเธออยู่ ต่อให้ไกลแค่ไหน
ให้เขาเห็นหน้ามั้งไม่ได้เหรอ
ไม่เคยอยู่ในสายตาไม่เคยอยู่
ในหัวใจ
ในหัวใจ แต่ขอมีเธอไกลอยู่ในฝันของฉันก็พอ อยู่นอก
นอกสายตา ของเธอตั้งไกล
เธอ ฉันนั้นก็ทำได้ แค่มองจากตรงนี้ แต่ฉัน
ฉันยังรอ
สักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้ แค่สักวินาที เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา ไม่เคยอยู่ในสายตา
อยู่ในสายตา ไม่เคย
ไม่เคยอยู่
ในหัวใจ
ในหัวใจ แต่ขอมีเธอไกล อยู่ในฝันของฉันก็พอ อยู่นอกสายตา
นอกสายตา
ของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทนได้
แค่มองจากตรงนี้
แค่มองจากตรงนี้ แต่ฉันยังรอ สักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้ แค่สักวินาที
สักวินาที
เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา
จบ
ไปจบไปนอน
ไปนอน
บ๊ายบาย
อ๋อฟังเพลงคริสต์มาสน้องชาย
<laughs> เอาพี่เราไปกินมันนะ
ไม่เอาไม่เอาขอร้อง
Last Christmas ในพีค
เอาไหม
ไม่เอา
อีกสักเพลงก่อน
ไม่
มาเร็ว Last
ปิดไลฟ์เร็ว
ไม่
Christmas นี่ไงนี่ไง
คุณอย่ามาหาเรื่องผม
นี่ไงเร็ว
มาพีค
เร็วโชว์คน
ไม่ไม่
ไหนๆแล้ว
ดูหน่อย
ขอร้องขอร้องขอร้องไม่เอาไม่ไม่ไม่
ไหนๆคุณก็แต่งคริสต์มาสแล้วคุณก็ต้องร้องคริสต์มาสเร็ว
ใครคิดว่า ไม่เอาไม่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 ขอร้อง
เอาไหมเร็ว
ไม่เอาไม่ไม่ไม่
เร็วเนี่ยเปิดให้แล้ว
บรรยากาศได้เนี่ย
พี่พาร้องไปเลยพี่พาร้องไม่ไม่ไม่ขอร้องขอร้อง
มา ไม่ร้องด้วยกันไง
อย่าอย่าไม่เอา
เร็วพีคพี่เป็นคนแต่งคริสต์มาสทั้งบ้านเลยนะ
ขอร้องขอร้อง
อ่ะเร็วออกกล้องหน่อยออกกล้อง
อ้าว
อย่า
ไม่ใช่เพลงนี้
ขอร้อง
เอาเอาละ
เร็ว
ไม่เอา
อยากเห็น
เฮ้ยไม่ต้องอายหรอก
เขาบอกอยากเห็นน้องพีคจังไอ้
อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู
น้องพี ค
น้อง
อย่ามายุ่งขอร้อง
พีคเอา
ไม่ไม่ไม่
ดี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 
ไม่ไม่ อย่าอย่าอย่า
เขินอะไรอ่ะเฮ้ย
เออเขินไรจะเขิน คริสต์มาส
เนี่ยเร็วเขาอุตส่าห์อยากเห็นน้องพีคจังเร็ว
เห็นแล้วไหมเมื่อกี้นี้
เออ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเพลงของน้องพีคนะอันนี้เพลงของน้องพีคนะ
ไม่ใช่ขอกล้อง
พี่มาสวัสดีครับ
มา เพลงของน้องพีค นี่
Last Christmas,
ร้องเลยอ่ะไม่ถ่ายหน้าได้ร้องร้อง ร้อง
gave you my heart. The very next day, you gave it away.
ถ่ายมือ
This year, to save me from tears, I'll give it to someone
Special
Last Christmas, I gave you my heart. But the very next day, you gave it away. This year,
Save me from tears
I'll give it to someone special.
Special.
ได้แค่นี้
รอแบบเวอร์หน่อย <laughs> โอ้ย ไหนร้องเพลงโชว์โอ้แม่เอาเขิน
ดูได้ตาม TikTok ครับผม
ปลอม
โอ้ย ไม่ร้องครับไม่ร้อง
Once bitten and twice shy.
ให้พี่ร้องพอละ
I keep my distance, but you still catch my eye.
ลองเลย
อ้ายมีท่าด้วยมีท่าด้วยมีท่าด้วยว้าย
Well, it's been here, it doesn't surprise me. If I wrap it up and send it, with a note say I love you and meant it. So I know what a fool I've been. But if you kiss me now, I know you fool me again.
สวัสดี พีทสวัสดีครับทุกคนเลย
Christmas.
I give you
Very next day
เฮ้ยหรือว่าให้น้องโชว์แบบโชว์พลังเสียงดี
gave it away ไม่เอาไม่เอาขอร้องไม่ ไม่เอา
พี่โชว์สักเพลง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โชว์สักเพลงจริงๆ
อย่ามายุ่งกับฉัน ไม่เอา
พี่โชว์สักเพลงเร็วๆ
ไม่ไม่อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
แม่เนี่ย
ขอร้อง
นอนดึกจังคะรักษาสุขภาพด้วยนะ
มาครบอ่ะเดี๋
<laughs> ได้ครับได้เดี๋ยวจะไปนอนแล้วพอดีว่าวันนี้
ยวช่วยร้องเดี๋ยวช่วย
ไม่เอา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 
กลับมาผมเห็นเนี่ยกลับมาด้วยสภาพอย่างเงี้ย
ไหน
กลับมาด้วยสภาพเปิดไฟทั้งบ้านแล้วก็ร้องเพลงกันก็เลย
อย่าพูดกันได้ปะคนเดียวก่อน
วันนี้ก็เลย
Don't want a lot for Christmas.
พี่น้องน่ารักตกแต่งบ้านสวยมากขอบคุณครับ
That's just one thing I need.
นี่ มีคนแต่งอยู่นี่
I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true.
นี่ไงเพลงคริสต์มาสไงพี่ เอาไปเพราะงั้น
All I want for Christmas
I want for Christmas
is you,
ตรึงตรึงตรึง
yeah. I don't want a lot for Christmas.
I want a lot for Christmas
There's just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree.
Round the present
I don't need to hang my stocking there for the fireplace. Santa Claus will make me happy
จะอาย อะไรโอ้
with the toys on Christmas Day. But I just want you for my own,
My own
more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you.
อยู่ไหนอยู่ไหน
You.
อยู่ไหน
<laughs>
เราสมัครแฟนน้องชายนะ
ไม่เอา
บอกเขาที่ชอบผู้หญิงชอบผู้ชาย
คุณอย่าตลกอ่ะไม่เอาไม่เอา
แล้วโสดหรือเปล่าโสดหรือเปล่า
โสด
โสดโปรจิ
พีคโอ้ตายตาย อายุเท่าไหร่เนี่ย
เพิร์ดน้องโตแล้วนะเพิร์ด
ฮะ
It does matter where they play, 'cause I just want you here tonight, holding on to me so tight. What more can I do? All I want for Christmas is you. You, baby. All the lights are shining so brightly everywhere.
เครียดเครียด
And the sound of children's love fill the air. And everyone is singing. I hear the sleigh bells ringing. And one right in this thing, baby, to me. Whoa, I don't want a lot for Christmas. This is all I'm asking for. I just wanna see my baby
ไหนขอดูเป๊ก หน่อย
เขาบอกว่าสนิทกันมาก
standing right outside my door.
สนิทกันมากแน่นอนที่เราบ้านนี้ใช่ค่ะต่อยกันทุกวัน
Don't want more than you could ever know.
อันนี้คือออกกล้องเฉยๆนะครับสร้างภาพ
Make my wish come true,
สร้างภาพ
อันนี้ภาพในกล้องไงเดี๋ยวเราหลังกล้องหลัง
baby, all I want
ปิดกล้องก็ต่อยกันแล้วครับ
is you.
พูดเล่นนะไม่เกินจริง
อายก็ว่าไป For Christmas เปลี่ยนเพลงดิ
ไปแล้วไปแล้ว อายแล้วเนี่ยอายแล้วเสียภาพลักษณ์หมดแล้ว
โอ้ย
เอาเพลงปกติ
บ๊ายบาย
อ๋อในไม่นะ
สวัสดีครับทุกคน
เอาเพลงไทย
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันโออยู่ตั้ง 28 คนไม่ไปไหนกันเลย
ไปหาติวก่อน
เอาเพลงไทย
พี่มิ้นสวัสดี ครับ
Baby baby
ไม่เบบี้อะไรนะ
baby I know you love me
เดี๋ยวเราแผล
น้องเมอร์เมดสบายดีไหม
I know you care จะเจ้า whenever And I be there you are my love
ไปนะ
อยู่ว่าไหมเถอะ
ไหนบอกฝันดีอะ
and you will never ever ever be apart We and I แต่
เอวเอว
บอกฝันดีที่บอกฝันดีฝันดี
ฝันดีครับ
เอาไอ้รออีกรออีกรอน่ารักน่ารักน่ารัก
เอาไว้ขออีกรอบขออีกรอบ ขอแบบไม่แป๊บนึงเก๊กก่อนนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งเดี๋ยวรอ
สาวๆรอนะครับ
หนึ่งสองสามสามครับรอครับ
เร็ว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 เอาบอกฝันดีฝันดีฝันดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ร้อนจะตายห่า
อุ้ยร้อนเหรอ
โอ้
ร้อน
ย บอกว่าผมผ้าระวังหนาวนะครับ
ผมผ้าระวังหนาวนะครับ
ผมมาด้วยนะคะ
ผมผ้าด้วยนะครับ
อย่าลืมแปรงฟันก่อนนะ
ไม่ได้ใช่ไหมเอา
ไปแล้วครับสวัสดีครับ อ้าวเป๊กเพิ่งเข้ามาพี่ปิดไลน์มันนะบ๊ายบาย